สวัสดีนะคะเพื่อนเดี๋ยววันนี้นะคะน้องบีจะทำคลิปเกี่ยวกับไปแก้หลังบ้านนะคะแก้ติดเหลืองติดแดงติดลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยให้เพื่อนดูนะคะเพื่อนเนาะว่าเขาทำกันแบบไหนเพื่อนๆคนไหนที่ทำเป็นแล้วกดผ่านน้องบีไปเลยนะคะเพื่อนเนาะสำหรับคนที่ยังไม่รู้มีหลายคนที่ยังไม่รู้ว่าเขาทำแบบไหนทีเนี้ยบีก็ได้อีเมลอีหมอกมาจาก YouTube เลยนะคะเนี่ยเพื่อนเขาจะบอก อ่าเพื่อนๆเป็นภาษาอังกฤษแปลบีหน่อยนะคะบีไม่รู้นะบี บีไม่รู้นะเนี่ยคลิปนี้นะคะว่าเขาพูดว่าอะไรเนาะอดิศักดิ์คือใครนะเดี๋ยวเราจะไปหลังบ้านนะคะเพื่อนว่า อดิศักดิ์คือใครเดี๋ยวเราจะไปแก้หลังบ้านกันนะคะว่าเขาทำกันแบบไหนคลิปนี้บีจงใจให้มันติดแดงนะคะเพื่อน เปิดเพลงร้องเพลงทำทำให้มันติดแดงแต่มันไม่ติดนะคะมันไม่ติดมันก็จะให้บีแบ่งรายได้มันยังเขียวอยู่เขียวเขียวบีก็จะ แก้นะคะบีจะไม่แบ่งรายได้เพราะว่าบีร้อนเงินนะคะเดี๋ยวเราไปหลังบ้านกันนะคะเพื่อนเนาะ อ่าเพื่อนๆบีก็มาหลังบ้านเลยนะคะเพื่อนนะ เราก็อดิศักดิ์คือใครนี่คือไลฟ์สดเราก็จิ้มมาตรงที่ไลฟ์สดนะคะเพื่อนเนาะมันก็จะเห็นว่าอดิศักดิ์คือใครเพื่อนเห็นว่าตามันจะเป็นสีเขียวๆนะคะแล้วก็ตัว S นี่มันเป็นสีเขียวแล้วมันก็เขียนให้บีว่าท้ายเลยท้ายเลยก็คือแบ่งรายได้นะคะแล้วก็มีตัวหนังสือตรงนี้นะคะเพื่อนสังเกตของตัวเองนะคะว่าเวลามันติดลิขสิทธิ์ติดเหลืองติดแดงติดอะไรก็ช่างนะคะเพื่อนมันจะมีตัวหนังสือตรงนี้เขียนให้เรานะคะเขียนภาษาเรานั่นแหละนะเพื่อนเนาะอืมทีเนี้ย อ่าอันนี้คือมีตัว S นี่คือมีผ่านกฎแล้วเนาะเพื่อนเนาะของเพื่อนๆยังไม่มีก็จะไม่มีนะคะทีเนี้ย บีจะบอกเพื่อนๆก่อนนะคะถ้าเวลามันติดลิขสิทธิ์ติดเหลืองติดแดงอย่างเงี้ยมันก็จะมี มันก็จะมีแบบสีเหลืองอย่างเงี้ยเพื่อนมันจะมีสีแดงอย่างเงี้ยนะตัว S แต่อันนี้มันเป็นสีเขียวสีเขียวก็ช่างมันแต่ว่าบีก็จะแก้เพื่อนดูเพราะมันติดมันมีตัวหนังสือตรงนี้ติดลิขสิทธิ์มันให้เขียวเพราะว่าโฆษณาจะมาปกติ แต่ว่าเขาจะให้บีแบ่งรายได้มันก็เลยยังมันก็เลยเป็นเขียวนะคะตามนั้นนะเพื่อนเนาะทีนี้เดี๋ยวบีจะอธิบายเพื่อนก่อนว่าในกรณีที่เราไลฟ์สดนะเพื่อนไลฟ์สด ถ้าเราลากยาวใช่ไหมเพื่อนลากยาวไปเลยอย่าให้เกินสิบสองชั่วโมงเราเกินได้ไหมเกินได้แต่เขาไม่คิดให้เรานะคะเพื่อนเราก็เหนื่อยเปล่าใช่ไหมเหนื่อยเพื่อนสงสารเพื่อนที่มาเฝ้า อย่าให้เกินสิบสองชั่วโมงนะคะ อ่า เขาต่อให้เราลากยาวเนี่ย ลากยาวสิบสามชั่วโมงเขาก็พอเราลงไลฟ์ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะคิดให้เราแค่สิบเอ็ดชั่วโมงห้าสิบห้านาทีนะคะเวลาเราลากยาวอย่าให้เกินสิบสองชั่วโมงนะคะเพื่อนทีนี้เวลาเราลากยาวเราร้องเพลงเราเพื่อนๆขึ้นมาร้องเพลงนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยมันติดเหลืองไหมยังไงยังไงมันก็ติดถามว่าแก้ได้ไหม แก้ไม่ได้ แก้ไม่ได้แล้วก็ปล่อยไปนะคะเพื่อนก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ ก็ปล่อยเดี๋ยวบีจะให้จะให้ดูหลังบ้านนะ ทุกคนจะได้สบายใจว่า เอ๊ะพี่รุ่นพี่เขาไม่เคยให้ดูหลังบ้านเลยว่า ใช่เหรอ ติดเหลืองแล้วไม่แก้จริงเหรอ เวลามันเกินเนี้ยเขาปล่อยไว้ยังไง เดี๋ยวบีจะให้ดูเนาะว่าของบีนะเยอะมาก เพราะว่าเพื่อนขึ้นมาร้องเพลงนะคะ ทีเนี้ย ถ้าเราอยากแก้ได้ ใช่ไหมเพื่อนเราอยากเพื่อนขึ้นมาร้องเพลง เราอยากแก้ได้ เราต้องไลฟ์อย่าให้เกินหกชั่วโมงนะคะเพื่อน อย่าให้เกินหกชั่วโมง ห้าชั่วโมงกว่านี้เราต้องลง ลงแล้วเราขึ้นใหม่ถ้าเรามีเวลานะคะ อย่าให้เกิน ต่อให้เราเกินหกชั่วโมงหนึ่งนาที เขาก็ไม่ให้เราแก้ นะคะเพื่อนเนาะ เข้าใจใช่ไหมคะ ทีเนี้ยเดี๋ยวบีจะรูดให้ดูว่าเวลาหลังบ้านบีบีเนี่ยมันติดเหลืองติดอะไรติดลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยที่ว่าขึ้นมาร้องเพลง มันมีเยอะไหมมันมีติดแดงไหมมันมีนะเพื่อนเดี๋ยวบีจะรูดให้ดูเลยนะ เออทุกคนจะได้สบายใจนะรุ่นน้องจะได้สบายใจเออรุ่นพี่ไม่มีแบบนี้ไว้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมถ้าใช้คำไม่สุภาพขออภัยมันดีนะคะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวจะรูดให้ดูแล้วค่อยมาแก้นะเพื่อนเนาะอ่ะเดี๋ยวบีรูดให้ดูนะจ๊ะ ส่วนมากนะคะเพื่อนเนี่ย ไลฟ์สดบีเนี่ยเห็นเพื่อนๆจะเห็นว่าบีปิดปิดการสร้างรายได้ เพราะว่า ไลฟ์สดบีเนี่ยบีไม่เปิดสร้างรายได้เลยสักอันนะคะส่วนมากก็จะไม่ค่อยเปิดเพราะไม่มีใครมาดูอยู่แล้ว แล้วก็ไลฟ์สดที่บ้านบีเนี่ยค่ะ เพื่อนๆจะเห็นแบบ ส่วนมากบ้านบีก็จะนั่งคุยกันนะคะไม่ค่อยร้องเพลงนานๆจะมีคนมาร้องเพลงสักทีนะคะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย เอ่ออันนี้คือแปดชั่วโมงมันก็จะมีตัวหนังสือตรงนี้นะคะเพื่อนเนาะ เนี่ยค่ะก็ไม่ได้แก้เขามันแก้ไม่ได้เพราะมันเกินหกชั่วโมงใช่ไหมเนี่ยค่ะถามว่าติดแดงมีไหมเยอะนะคะเพื่อนอาจจะไปรูดให้ดู เยอะนะคะนี่เห็นไหมนี่ ติดเนี่ยเพื่อนเห็นตัวหนังสือฝั่งเนี้ยว่าจะติดนะคะ เยอะมันก็ไม่มีอะไรเนาะเพื่อนมีก็มีโฆษณาอะไรปกตินะคะ ติดแดงก็มีนะคะเพื่อนเออ ก็ปล่อยนะคะติดแดงมันจะต้องไปกรอกหลายอย่างพี่ก็ไม่ไปแก้นะก็ปล่อยให้มันแดงๆอย่างนั้นนะนี่ อ่ะเพื่อนเห็นติดแดงไหมติดแดงก็จะเป็นสีแดงเถือกอย่างเงี้ยนะเพื่อนเนาะ อย่างเงี้ยค่ะเพื่อนก็ปล่อยให้มันแดงไปนะคะ บีก็ปิดสร้างรายได้เอาที่เราไปแก้กันน้องเพื่อนเนาะ ยังไม่คิดเยอะนะคะเพื่อนติดเหลืองติดแดงเขามีเราแก้อยู่แล้วนะโอเคนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาแก้กันนะจ๊ะทุกคน เวลาที่เราจะแก้นะคะเราก็จิ้มไปตรงตัว ฝั่งนี้ค่ะเพื่อนตัวหนังสือเนี่ยเนาะจิ้มไปเลยป้าม อ่ะเวลาเราจิ้มไปมันจะขึ้นมันจะขึ้น อันนี้มานะคะ อ่า บีจะบอกเพื่อนๆก่อน เวลา ที่คนมาสาธิตทำอะไรให้เราดู เราไม่จำเป็นต้องมาเข้าใจภาษาเขานะเพื่อน เราดูตำแหน่งที่เขาจิ้ม ต่อให้เป็นเป็นภาษาอะไรก็ช่าง ตำแหน่งที่เขาจิ้มลงไปเนี่ย อันเดียวกันหมดนะคะเพื่อนเนาะ อืม โอเคนะคะ คนที่ คนที่ คนที่ฉลาด คนที่เป็นคนเข้าใจง่าย เขาจะไม่พยายามมาเข้าใจภาษาที่คนสอนนะคะเพื่อน อย่าให้บีทำภาษาไทย เพราะว่าบีไม่ค่อยเข้าใจภาษาไทยนะคะ เพื่อนให้อภัยมันนี้นะจ๊ะ อ่า พอเราจิ้มตรงตัวหนังสือเสร็จแล้วก็มาจิ้มสีฟ้าๆเนี่ย น้ำเงินเนี่ย เพื่อนจำมันไว้นะคะ จิ้มไปปุ๊บเนี่ย อ่า มันจะมา มันจะมาหน้านี้นะคะ เพื่อนเนาะ นี่บีเดี๋ยวบีรูดให้ดูนะคะ อ่า เห็นไหม ท้ายเลทเนี่ยมันบอกว่าบีจะแบ่งรายได้ บีไม่แบ่ง บีร้อนตังค์ อ่ะเดี๋ยวบีจะจะรูดขึ้นให้ดูนะคะ เนี่ย เพื่อนเห็นไหม มันมี มันก็จะบอกว่าเราติดเพลงอะไรบ้าง เจ็บซ้ำฟ้านะคะ แล้วก็นึกเสียว่าสงสาร ติดเพลงอะไร มันก็จะบอกเรา ตรงนี้ไอ้ที่กลมๆเนี่ย ปกติให้มันติดเหลือง ติดอะไรมันก็จะเป็นสีเหลืองนะ แต่ว่ามันเป็นสีเขียวก็ช่างหัวมันนะ เพราะว่า มันบอกว่าอุ้มซัดไปท้ายลุง ก็คือว่ารายแบ่งรายได้ ใช่บีแบ่งรายได้ มันก็เลยเขียวเถือกเงี้ยนะเพื่อนเนาะ อ่า ไม่เป็นไร บีไม่แบ่ง บีร้อนตังค์ ทีเนี้ยเราก็จะแก้ แก้ บีจะปิดเสียงนะคะ เพื่อนจะปิดเสียงนะ เราก็จิ้มไปตรงสีน้ำเงินเพลงนี้ก่อนข้างบนก่อนนะ จิ้มไปปั๊บเนี่ย มันจะขึ้นมาอันนี้ มันจะขึ้นมาตรงมีเมียนกาย มีดนตรี มีปิดเสียง บีจะปิดเสียง บีก็จิ้มไปตรงปิดเสียงนะคะ เพื่อน จิ้มไปตรงที่ดนตรีแบบขีดค่าเนี่ยนะ เออ พอบีจิ้มไปปุ๊บมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะเพื่อนเนาะ เออ เห็นไหม เนี่ย มันก็จะบอกเราว่าเราติดตรงนาทีไหน เนี่ย ตรงนี้นะคะ เพื่อนเนาะ เออ เรา เนี่ยค่ะ เห็นไหม ทีเนี้ย เพื่อนๆก็อ่านภาษาตัวเองเนี่ย
นะคะ
ก็รูดแล้วก็ดูนะคะ คุณเพื่อนก็อ่าน บีจะกดว่าไว้ก็คือถัดไปจิ้มนะคะ อ่า พอไปจิ้มสีน้ำเงินไปนะคะ เพื่อน เพื่อนก็อ่านเนาะว่าเขาเขียนว่าอะไร ของบีมันก็เขียนว่า stumm schalten ปิดนะคะ อ่า ก็จิ้มไปป้ามนะคะ เพื่อน มันก็จะวิ่งอย่างนี้นะคะ เพื่อน แค่นี้เองนะคะ เพื่อนเนาะ ทีนี้เราก็กดออกนะคะ เพื่อนกดกากบาทหัวมุมนี้เลยนะคะ ออกเนาะ นี่กดออกไปเลย พอเรากดออกใช่ไหมคะเพื่อน เพื่อนจะเห็นว่าเขาเขียนตรงนี้ว่า Wird überprüft ภาษาบีบีก็เหมือนว่าตรวจสอบอยู่ แล้วเพื่อนๆก็จะเห็นสีน้ำเงินเนี่ยที่มันปิ้งปิ้งอยู่เนี่ยนะ แบบนี้ค่ะ ก็รอนะคะเพื่อน เดี๋ยวสักพักนั่นแหละ เดี๋ยวเรามาดูว่า เขาตรวจสอบเสร็จเลยตอนไหนนะคะ เดี๋ยวบีจะให้เพื่อนๆมาดูอีกทีเนาะ อ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูที่เดิมนะเพื่อนเนาะบีก็ทิ้งมันไว้สักพักนะคะเพื่อนเนี่ยที่มันเป็นไฟกระพริบกระพริบมันหายไปแล้วนะคะเพื่อนเนาะทีนี้มันก็ยังมีตัวหนังสืออยู่มันเหลืออีกเพลงหนึ่งนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราจะเข้าไปปิดเสียงอีกนะคะเดี๋ยวพี่จะบอกเพื่อนๆอีกทีหนึ่งเพื่อเผื่อคนไม่เข้าใจที่บีอธิบายนะเพื่อนเวลาที่เราติดลิขสิทธิ์ติดเหลืองติดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นตรงเนี้ยคล้ายๆกันเลยนะคะเพื่อนเนาะถ้ามันไม่มีนะคะเพื่อนมันจะเขียนว่าไม่มีนะคะไม่ติดก็คือเนี่ยอันนี้นะคะคือไม่ติดถ้ามันติดมันจะมีตัวหนังสือตรงนี้นะคะเพื่อนก็กดจิ้มไปเลยแล้วเราก็เข้าไปแก้ แก้เหมือนกันหมดเราจะปิดเสียงเราจะเอาดนตรีทับ หรือเราจะตัดก็ได้แต่ง่ายๆคือ อ่างานไม่เยอะปิดเสียงนะเพื่อนปิดเสียงแล้วก็รอให้เขาประมวลแล้วก็เราก็เข้ามาดูว่าเสร็จเรียบร้อยหรือยังนะคะเพื่อนเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างหลังอีกนะคะเพื่อนไปปิดเสียงอีกนะคะเพื่อนนะ กดตรงตัวหนังสือนี้เลยนะคะเพื่อนเนาะ กดอันสีฟ้า เพื่อนเห็นไหมนึกเสียว่าสงสารยังอยู่นะคะเพื่อนเนาะเราก็จิ้มตรงสีฟ้าตรงนี้นะคะเพื่อนเนาะ เนี่ยจิ้ม จิ้มแล้วจิ้มอันนี้ป้าบ ง่ายเกิน ไม่รู้ใครลองนะเพื่อนเนาะ ติดได้ยังไงเนาะลองเนี่ยถ้า ถ้ามีคนได้ฟังวันนั้นน่ะมันน่าติดไหมเพื่อนมีว่าติดดนตรีไม่ได้ติดที่คนร้องนะคะเพื่อนรูดไปนะคะเพื่อนแล้วก็จิ้มสีน้ำเงินนี้นะคะ จิ้มป้ามันก็มาตรงนี้เนาะแล้วก็จิ้มสีน้ำเงินตรงนี้อีกนะคะภาษาใครภาษามันจำสัญลักษณ์เอานะคะเพื่อนง่ายๆเนาะ จิ้มไปปุ๊บ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนเนาะ ปล่อยให้มันหมุนอยู่อย่างนี้นะคะแล้วเราก็กดกากบาทออกนะคะเพื่อน อ่าเพื่อนก็จะเห็นว่ามันก็จะเป็นเหมือน อันก่อนเนาะไฟกระพริบกระพริบอยู่อย่างนี้นะคะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีตอนเสร็จนะทิ้งไว้ก่อนนะเพื่อนทิ้งไว้ก่อนนะจ๊ะ อ่าไปทิ้งไว้สักพักนะคะเพื่อนก็มาดูหลังบ้านนะคะเพื่อนตอนนี้ไฟสีฟ้ากระพริบกระพริบที่เขาเขียนว่า อ่าประมวลนั่นนะคะเพื่อนเนาะมันก็หายไปแล้วนะเพื่อนเนาะตรงตัว S มันก็มีแค่ I I ก็คือแปลว่าเปิดนะคะเพื่อนไม่มีไม่มีแบ่งรายได้เหมือนที่ตอนที่มีให้ดูอันแรกนะคะตรงนี้ก็คือไม่มีก็คือไม่ไม่ติดลิขสิทธิ์อะไรแล้วใช่ไหมคะเพื่อนตรงนี้ ที่มันมีตัวหนังสือยาวๆก็ไม่มีแล้วถ้ามันเหมือนข้างล่างเนาะเพื่อนเนาะ ก็แค่นี้นะคะเพื่อนวิธีการ แก้นะคะติดลิขสิทธิ์อะไรพวกนี้นะคะก็ง่ายๆนะคะเพื่อนเนาะไม่มีเพื่อนถามบีบีว่าบีบีอ่ะเป็นคุณครูสอน YouTube เหรอบีไม่ได้เป็นครูสอน YouTube นะคะเพื่อนบีแค่แบบเออบีมีประสบการณ์อะไรเงี้ยก็เคยแก้เคยทำอะไรเงี้ยก็ก็อยากให้น้องๆรุ่นหลังที่ที่ยังทำไม่เป็นเนาะเพื่อนก็อยากอยากให้ทำเป็น อยากให้สบายใจ ในสิ่งที่ได้ยินมาแล้วก็เราก็คิดตามเข้าไปเราก็จะเครียดนะเพื่อนเนาะอยากให้มาดูอยากให้มาเห็นว่ามันเป็นอย่างนี้นะนี่บีรูดหลังบ้านบีดูหมดเลยนะเพื่อนว่า มีติดเหลืองติดแดงติดลิขสิทธิ์ไหมมีทุกอย่างนะเพื่อนอันไหนที่เราแก้ได้เราก็แก้อันไหนที่เราแก้ไม่ได้เหมือนเราร้องเพลงลากยาวเนี่ย เราแก้ไม่ได้เราก็ปล่อยไปก็ไม่ได้มีผลอะไรกับช่องเราเราผ่านกฎแล้วก็ เราก็ปิดสร้างรายได้นะเพื่อนไลฟ์สดนะก็ไม่ได้เราไม่ได้เปิดสร้างรายได้อยู่แล้วแต่เวลาเขามีอีเมลมาหรือไม่มีอีเมลเรามาดูหลังบ้านนะคะเพื่อนมันติดลิขสิทธิ์เราต้องแก้แก้ให้เขาเห็นว่าเราสนใจหลังบ้านเรานะนะคะเพื่อนเนาะเออบีไม่ได้เป็นครูสอน YouTube นะคะเพื่อนบีเป็นครูสอน ภาษานะคะเพื่อนสอนภาษาเยอรมันนะคะเพื่อนเนาะ โอเคนะคะเพื่อนแค่นี้นะคะเพื่อนเดี๋ยวมันจะยาวมากเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกคนที่แวะให้กำลังใจพี่ๆนะคะไปแล้วค่ะ